สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดทุกท่านครับ กับผมนายจักรินทร์คงสิทธิ์กรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบสอง ฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อยากจะทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงให้กับสมาชิกนะครับ ได้รับทราบเกี่ยวกับในเรื่องของประกันนะครับ ซึ่งก็จะมีพี่น้องกังวลสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำประกันนะครับ อยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ ซึ่งประกันตัวแรกที่ จะกล่าวถึงนะครับ ก็เป็นประกันสินเชื่อนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าสมาชิกนะครับ กู้เงิน สามล้านบาท แต่เราใช้ คนค้ำประกันแล้วเนี่ย ประกันสินเชื่อได้แค่ สองล้านบาท ก็จะเหลืออีก หนึ่งล้านบาท ใน หนึ่งล้านบาทนี้นะครับ ต้องทำประกันสินเชื่อกับทางสหกรณ์นะครับ โดยที่ทาง บริษัทประกันเนี่ย ก็จะเก็บเราประมาณนะครับ ล้านละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งจะเก็บเราครั้งเดียวนะครับ แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า ใน ในปีแรกทางบริษัทประกันเนี่ย นะครับ ก็จะรับประกันเรา หนึ่งล้านเต็ม แต่การทำประกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการประกันแบบลดหลั่น นะครับ ในปีแรกรับประกัน หนึ่งล้านเต็ม เราเสียไป หนึ่งแสน แต่ปีสุดท้ายเดือนสุดท้าย ทางบริษัทประกันจะไม่รับประกันให้เรา ก็คือกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับรับประกันเต็มแล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงไม่ได้รับประกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทางสหกรณ์เองเนี่ยก็ได้ทำการยกเลิกนะครับในการประกันสินเชื่อแบบนี้ ก็ตอนนี้นะครับที่ได้ก็คือจะมีบริษัทประกันนะครับที่เสนอมาแสนต่ำที่สุดก็คือแสนละแปดร้อยบาท แล้วรับประกันเราโดยเราจ่ายเพียงแค่ปีเดียว นะครับ แล้วก็ทุกปีนะครับจ่ายทุกปีปีละหนึ่งครั้งนะครับในระยะเวลาสิบปี ซึ่งบริษัทประกันเนี่ยรับผิดชอบเต็มจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับ รับผิดชอบแบบนี้ไปจนกระทั่งถึงปีที่สิบ นะครับ ก็จะรับผิดชอบเราไปเรื่อยๆ ส่วนสมาชิกนะครับที่ทำประกันตัวเก่าไว้นะครับ ก็ยังคุ้มครองแล้วก็รับผิดชอบอยู่จนกระทั่งถึงหมดกรมธรรม์ นะครับ ปัญหาของการประกันตัวเดิมนะครับ ก็มีอยู่ว่า สมาชิกนะครับบางท่าน นะครับ กู้เงินกับทางสหกรณ์ไป แล้วได้ชำระหนี้กับทางสหกรณ์ครบถ้วนแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด มากู้กับทางสหกรณ์ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นำเงินมาชำระ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็การประกันนี้รับผิดชอบ สิบ ปี นะครับ แต่ทางบริษัทประกันเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งนะครับ ไม่ได้มีการกำหนด ว่าให้ทางสมาชิกนะครับ มีสิทธิ์ในการที่จะ ยกเลิกกรมธรรม์หรือเวรเราเรียกกันว่าเวนคืนกรมธรรม์ได้นะครับ ซึ่งมีสมาชิกท่านหนึ่งที่เกิดกรณีนี้ขึ้น นะครับ ก็มีเคสที่สองนะครับ เคสที่สองก็คือมีสมาชิกท่านหนึ่งกู้ปีห้าแปดเช่นเดียวกัน แต่ในปีหกหนึ่งนะครับ กลับมากู้ใหม่ กลายเป็นว่าสมาชิกท่านนี้จะมีสองกรมธรรม์ นะครับ สมาชิกท่านนี้จ่ายครั้งแรกนะครับ สิบปีแรกเนี่ยจ่ายไปแสนกว่าบาท ในปีหกหนึ่งกรมธรรม์ที่สองจ่ายไปอีก สองแสน กว่าบาท รวมแล้วสองกรมธรรม์เนี่ยจ่ายไป สี่แสน นะครับ จ่ายไป สี่แสน บาท ซึ่งสมาชิกมีสิทธิ์ในการที่จะ เวนคืนกรมธรรม์แรกได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสมาชิกนะครับ ซึ่งประกันตัวใหม่ที่ทาง เราได้ทำกับบริษัทประกันใหม่เนี่ยก็จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสมาชิก นะครับ แล้วก็มีการประกัน ทุกปีนะครับในระยะเวลา สิบ ปี แล้วสมาชิกจ่ายเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือประกันตัวแรก ประกันตัวที่สองนะครับที่จะมาพูดกันวันนี้นะครับ ก็คือเป็นประกันชีวิตกลุ่มตามความสมัครใจนะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่พี่น้องเราเรียกกันว่าประกันตัว ห้าร้อยเจ็ด บาทที่เราได้เงินคืนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี ความเข้าใจผิดที่คาดเคลื่อนของสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ที่มีความเข้าใจ ตัวนี้ผิดแล้วก็มีการถามในที่ประชุมใหญ่วิสามัญของเราที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะชี้แจงแบบนี้นะครับว่า กรรมการชุดที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ก็เข้ารับช่วงต่อ ของ กรรมการชุดที่ หกสิบ นะครับ ชุดที่ หกสิบเอ็ด ก็มีการต่อรองทำให้เบี้ยประกันเนี่ยลดลง และการต่อรองนะครับ ก็จะต่อรอง เอ่อให้มี อี อาร์ หรือเงินคืนประสบการณ์เข้าไปด้วย เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดคืนกลับไปสู่ สมาชิกนะครับ เราเลยได้มีการต่อรองให้ลดจากเดิมนะครับ ก็เหลืออยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท พร้อมทั้งเขียน อี อาร์ ลงไปด้วย ซึ่งก็จะมีผล นะครับ ย้อนมาถึงปี กรรมการชุด หกสิบสอง นะครับ ก็คือในในปีนี้ ที่ทางสมาชิกนะครับ ได้เงินคืนกัน ห้าร้อยเจ็ด บาท พอปีใหม่นะครับ เราก็มีการต่อรองในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ ก็คือจาก ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท นะครับ เราก็ต่อรองกันนะครับ ก็เหลือ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งปีนี้สมาชิกเราจ่ายไปที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็ลดลงไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท นะครับ ตอนนี้นะครับมีสมาชิกนะครับ บางกลุ่มนะครับได้มีการ พูดถึงในเรื่องของ การต่อรองของคณะกรรมการชุดก่อนๆหน้านี้ทำไมไม่ได้จำนวนเงินห้าร้อยเจ็ดบาท นะครับซึ่งมีการพูดคุยกันบอกว่าคณะกรรมการชุดก่อนเรื่องการต่อรองประกันชีวิตที่ไม่ได้เงินคืนเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการและฝ่ายบริหารคณะกรรมการน่าจะได้มากมายไม่เกี่ยวกับฝ่ายจัดการอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ คลาดเคลื่อนนะครับซึ่งก็ไม่ ไม่มีความเป็นธรรมกับ ทาง กรรมการดำเนินการชุดก่อนๆนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ทาง กรรมการชุดที่หกสิบเอ็ดและหกสิบสองเนี่ยหกสิบเอ็ดนะครับเป็นชุดที่ ที่ได้การทำการต่อรองไว้แต่พอในถึงคณะกรรมการชุดที่หกสิบสองนะครับทางบริษัทประกันเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับผมก็จะชี้แจงแบบนี้นะครับว่าครั้งแรกเลยเนี่ยทางบริษัทประกันเนี่ยแจ้งว่าไม่ได้เงินคืนนะครับทางคณะกรรมการเองเนี่ยก็ได้มีการประชุมหารือกันแล้วก็มอบหมายให้ผม แล้วก็ท่านดร.สมชายนะครับก็ได้ติดตามแล้วก็ได้พูดคุยกับทางบริษัทนะครับทางบริษัทก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ นะครับแต่ทาง คณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีการไปพบคปภ.นะครับแล้วก็เดินทางไปพบที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทประกันนี้ นะครับเพื่อเพื่อสอบถามทำไมไม่คืนค่า อี อาร์ ภายใน ไม่เกินสองสัปดาห์ทางบริษัทก็ติดต่อกลับมาว่าจะมีเงินคืนมาให้กับทาง สมาชิกนะครับ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท นะครับซึ่งก็นำมาหารด้วยจำนวนสมาชิกแล้วก็ได้คนละห้าร้อยเจ็ดบาท นะครับซึ่งอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงที่ที่เกิดขึ้นนะครับก็อยากจะนำเรียนชี้แจงให้ทางสมาชิกนะครับได้รับทราบข้อมูล จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิด นะครับแล้วก็การสื่อสารนะครับที่ที่คลาดเคลื่อนไปจากนี้นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่อยากจะนำเรียนให้กับสมาชิกได้รับทราบ นะครับวันนี้นะครับทางฝ่ายศึกษาและประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับประกันสินเชื่อ นะครับกับประกันกลุ่มตามความสมัครใจนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประเด็นอื่นที่สมาชิกกังวลสงสัยก็จะนำมา เรียนแล้วก็จะมาชี้แจงให้กับทางสมาชิกได้รับทราบต่อไปครับขอบคุณมากครับ